เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดกะเพราไข่ดาวข้าวผัด กะเพราไข่ดาวข้าวผัดไข่ดาวเฮ็ดลาบ
เตรียมเครื่อง
ตำส้มเตรียมเครื่องนี่
อันนี้เตรียม
แม่ครัว
วัตถุดิบ
เออนี่ มีหยังแหน่มีหยังแหน่อีหยังคุณครู
แครอทอันนี้แครอทอันนี้หอม
เออ นี่หอมหอมแดง
แดงหอมแขกไข่ดาวไว้ใส่ผัดกับกินกับผัดกะเพราหมูสับหมูบด
เออ เออ
ใส่ไอ้ข้าวผัด
นี่เครื่องธัญพืชเพิ่น นี่บอบักใหญ่หนึง
ธัญพืช อันนี้เนื้อหมู
หมู
ไว้ลาบมีตับมีหมูหมู
ไว้ลาบเผ็ดลาบ นี่ผู้นี้ก็ปอกหอมยำบักฮุง
บูดไปย่ำบะคุง
ปอกหัวหอม
เออนี่เขา
ลาบ
นี่
หัวหอมบ้านนอกเฮา
เขาบ่แม่น8 ปี
อ้าวของเขา
เออหมอเขาก็หุงแล้วเนี่ยบ่ทันเบิดดอก เด้อ มาดามเอ้ยกำลังเฮ็ดเด้อความประสงค์ของมาดามเด้อ
ผักสดๆนี่
เออนี่ผักสดๆ
พี่ผักสดๆพี่เต็มกระพูเลยพี่ผักสดๆ
เห็นบ่จ้ะ เอาต่อ
ผักสดๆเลย
เออ
โอ้ย ทันบ่ล่ะ กะเพราฮ้อนๆ
เฮ้ยแซ่บคัก
ติแซ่บ
มือกุกบ้านนอก
แซ่บจนเลี่ยมมือ
มือกุกบ้านนอกเด้อค่ะ
มือกอกมือกุกบ้านนอกเปลี่ยนจากเตาถ่าน
เออ
ฮ้อนบ่ทันใจใหญ่มาแกะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกระทะข่อยนั่นเบิ่ง
เบิ่งแต่กระทะ
บ่มีกระทะ
แม่ครัวกำลังเฮ็ดข้าวผัด ได้ไปละสองหม้อสองกระทะ สองกระทะใหญ่ๆ เออ
โอ้
โอ
เลี้ยงกระทะ
้ยรับตื่นเช้าโพดบ่
เลี้ยงกระทะ
แต่กระต่ายมันหัวเป็นไม่ถ้วย
มันต้องป้องแบงป้องแบงป้องแบงนะ
กูก็แต่
นี่เมื่อกุกมาจากอุบล
เด้อค่ะ
วาลินวาลินมีใจจิตศรัทธามาเฮ็ดกับข้าว ให้พี่น้องบ่ได้มีค่าจ้างเด้
บ่มีแล้ว
เออทำด้วยแรงใจ พ่อแม่มาดามเพิ่นก็มาซอยให้กำลังใจอยู่นี่
แรงใจและแรงศรัทธา
นี่
เกิดขึ้นมาเพราะว่ามี
เออ นี่เครื่องครัวเพิ่น เตรียมเฮ็ดของมาดามแอมเพิ่นนั่น
พี่น้องสนับสนุน
จิตศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เออ จิตศรัทธาเฮ็ดข้าวกล่องไปแจกผู้เฒ่าอำเภอวังหินเพิ่นสิได้อัน มาฉีดกันวัคกันโควิด
วัคซีนกันโควิด
เออ60 ปีขึ้นไปกันโควิด มาดามแอมกับเพื่อนๆเพิ่น อยู่ฮอลแลนด์เพิ่นก็มีจิตศรัทธามาร่วมบริจาคน้ำให้พี่ๆน้องๆพ่อแม่เพิ่นน่ะนั่นพากันเฮ็ด เออเพื่อเอาไปบริจาคให้เพิ่นเด็ก ผู้เฒ่าเพิ่นได้กินข้าวน้ำบางเทื่อรอหอดบ่ายหอดเที่ยงก็บ่ทันกินข้าวก็มี ผู้บางคนก็บ่ได้ถือเงินมาบ่มีเงินเขาสิซื้อกับข้าวกินนะ
หาคิว
เพื่อสิรอได้คิวฉีดก็โดนเติบเที่ยงบ่ายก็บ่ทันได้ก็หิวข้าวเนาะ
หาคิววัคซีนกันจังหวะ
ตัวนี้เพิ่งขั้นตอนปกติ โอ้ยงามงามแซ่บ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 
จะเหลืออยู่อันหนึ่งคน
ไอ้ที่
ตะเลียวอีกแล้ว
ตะหลิวน่ะแข็งบ่แข็งแรงเฮ็ดปึ๊บซื่อๆก็หัก
แล้วว่าตะเลียวแข็ง
อันนี้แข็งแรงที่สุดแล้ว
ตะหลิวบ่แข็งแรง อัพพี่บ่แข็งแรงกระจ้องบ่แข็งแรง
อันนี้แข็งแรงที่สุดแล้ว อันนั้นมากดซื่อๆก็หักเปาะ
กระจ้องกระจ้อง
กระจ้อง
แผนกบรรจุบ้านนี้ เตรียมวัตถุดิบแล้วเฮ็ดกับข้าวแล้วก็มาบรรจุที่บันมาแพ็คใส่กล่อง
คือเลขหกตู้จ้ะ
ซื้อ มีโซมีลาบเด้อ
เลขหกตู้
เพราะว่าหกอะเด้ หกเขมรตีลังกา <laughs> ยางว่ามางาน
เอ้ยลมเนาะ
เมื่อเรา <laughs> สมเสา เอ๊แผนกแพ็กกิ้งเฮา
เมินลม
โรงงานมาดามแอม <laughs> เฮ็ดแต่กับข้าวแจกอย่างเดียว
บุญบารมีเกิด
มันเป็นความสุข
ความสุขที่ได้ทำให้พี่น้องกิน
เป็นความสุขแต่ให้กับข้าวแจก พี่น้อง
น้ำก็เอาเลยกินล่ะลูก
อันนี้ กะเพราไข่ดาว ผัดกะเพราไข่ดาวกะเพราหมูพุ่นเด้อ หมูแพงกระซังผู้เฮ็ดมัก
เออ
เปิดมาก
ไข่ดาวกับแบบงามด้วยแบบงามเลยว่ะ ลูกมาทอดแต่ตี 2ก็ได้นะ ข้าวผัดอเมริกัน
ที่สองเขาก็ลูกแล้วแต่ว่าเขาบอกออกมา
เอ๋ม่วนแพ็กแล้วมีพริกน้ำปลาให้พร้อมเบ็ด เสร็จเรียบร้อย
อย่าหาว่าคิดคำถาม
นี่เด้อ
มันกับโบกค่าส่งค่าอย่างมัน
พี่น้องเอ้ย มาดามแอมกับเพื่อนๆได้มาเอากับข้าวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
เขาเคยไปแล้วเขาเคยส่งไปแล้วโอนไป
ก็ได้ส่ง
เพื่อไป
แล้วยังไปแล้ว
ค่าหมด
บริจาค
มันบ่ได้ของมา
แจกให้พวกคนแก่เพิ่นมาฉีดวัคซีน
จ้ะ
เพราะว่าหนูเติมไปฟ้าพวกนี้แต่ราคามันต่ำกว่า 8,000 9,000
อยู่อำเภอวังหินโรงพยาบาลวังหินจ้า เพิ่นมีจิตศรัทธาเด้อเพิ่นอยู่ฮอลแลนด์เพิ่นมีจิตศรัทธากับเพื่อนๆเพิ่
กับ 8,000 กว่าตีตัวนี้
ไอ้มันราคามันบ่มีทางว่ามันสิลดได้จังซี่จักรยานทั่วไป
น เพิ่นได้เฮ็ดข้าวกล่องนี่ผัดกะเพราไข่ดาวนี่ผัดกะเพราไข่ดาวแล้วก็ผัด
พันไอ้ 2,000กว่า มันมาสิได้
แล้วก็มีผัดกะเพราอันตับ
มันเป็นไปบ่ได้หมอแน่จะกล่องเดี๋ยวบ่
นี่เด้อจ้านี่เด้อ
ได้
เจ้าของไอ้หมอ
นี่
เดี๋ยว
คนค่ะ
เอาตัวใหม่
ผู้เป็นแม่ครัวนี่แหละ
เสีย กะเพราไข่ดาวหรือจะเอาลาบไข่ดาว
นี่เด้อโอ้หวัดดีจ้า
บอกมันมีแต่กะเพรากับข้าวผัดไข่ดาว
นี่ ข้าวกะเพราอัน
นี่ลาบไข่ดาว
ลาบของเจ้าหน้าที่เขา
อันนี้ลาบไข่ดาว
ได้อยู่ได้อยู่
เอาให้
เปลี่ยนหมอ
อันก๋วยเตี๋ยวเด้อ
เด้อ
หนู
ก๋วยเตี๋ยวไปใส่นี่
เป็น
นี่ก็
เอาอาหารเม็ดมาให้
FC ตัวยงคือกันเด้นี่
จ้า อันสู้ๆเด้อผู้ใดอยู่ต่างประเทศ
เออบอกมาดามแอม <laughs> สู้ๆสู้ๆเพิ่นมีจิตศรัทธาแล้วก็มีนมน
ผู้ใดอยู่ต่างประเทศเฮ็ดงานเมียเนี่ยนะ
เอานมเห็นแล้วนะแม่เพิ่นน้ำแน่
นมใส่กล่องน้ำพร้อม
ขอบคุณหลายๆเด้อตั้งใจเอาอาหารเม็ดแนว
เออเออเอออ่ะ
นี่
มาให้
คนเป็นตัวยงของเธอแอม
พอดี
อาหารเม็ดมาแล้ว
โอ้อาหารมาให้โอ้ยเบิ่งติล่ะ
พอดี
มาดามมาดามนี่เพิ่นเอาอาหารเม็ดมาให้และเด้อ
แม่หนูแวะเวียนเขาลงมา
นี่เด้ออาหารแมวเด้อ
หนูอาการบ่ค่อยดีหนูเลยบ่อยากอยู่ด้นเด้อ
เกือบบ่แซ่บ
ต้องตา
เด้อมาดามแอมเมอร์กำลังแพ็กกำลังแพ็ก200กล่อง200กล่อง นี่
ตำแบบบ้านเฮา
แบบบ้านนอก แบบบ้านนอก
นี่ตำส้มตำบ้านนอกเรา
เด้อ
ได้หันเงินได้เยอะ มันลอยสอนให้หันเอง มันลอยตัวคน มันเหลืออยู่แล้ว
เด้อพี่น้องมาแล้วเด้อโรงพยาบาลวังหินมาดามแอมเอ้ย ศูนย์เพิ่นมาแจกข้าวมาดามมาเห็นกับเพิ่นเพื่อนเพิ่นเด้อนี่มาฮอดแล้ว นี่เด้อจ้า
เก็บเอาเก็บเอา
ย่างเป็นแถวเป็นแถวต่อแถวกันเด้อจ้าพี่น้องมาจังบ่อันเว้นระยะห่างแน่ ต่อแถวต่อแถวเว้นระยะห่างจ้า เพราะว่าเป็นศูนย์สุขอันนั้น บนอันนี้นะเข้าแถวนี่จ้าเว้นระยะห่างเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องรับข้าวกล่องจ้าจากมาดามแอมกับเพื่อนพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดข้าวกล่อง
คนหน้า
นี่เด้อมาดามแอมเอ้ยกับเพื่อนเพื่อน FC เพิ่นผู้ที่เพิ่นสนับสนุน เงินมาเลยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาแจกพ่อแม่พี่น้องอำเภอวังหิน ได้กิน ผู้เพิ่นมาฉีดวัคซีนรอบนี้ก็คนบ่ทันหลายแห่ง
บ่แม่นบ่หลายเพิ่นเมื่อยามเช้าแล้วก็เฮาก็เลี้ยงยามเที่ยงยามเที่ยง
ยามเที่ยง พี่ๆน้องๆเพิ่นก็มาเอาอยู่
อย่าเอาไว้เนี่ยที่ละ
เออ
พี่น้องมาเอา
เอิ้นมาโลดเด้อเอิ้นมาโลด
เก็บไปแล้ว
เจ้าหน้าที่อยู่ใน
อืม
ขุนทางขุนเพิ่นทางอยู่ทางขุนเพิ่น
คนบ่ทันมา เพิ่นกำลังย่างมาอยู่ติพุ่น
คุณแม่พวกคนอันนี้อยู่ก็มีอยู่หุ่นมีหลายอยู่
อืม
เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นถ้าฉีดยาหลายอยู่
เพิ่นบ่ได้โปรโมทเพิ่นบ่ได้เอิ้นบ่ อืม ค่ะ นี่ตัวนี้ให้บุคลากรเพิ่นเด้อ
ไอ้
อืม
ตัวนี้เขาทั้งในค่ะ เขาข้างในมันนะ
อืม ภาคเช้ามันเพิ่นไปเบิดแล้วเว้ยโอ้ อืม เด้อ
คุยกับคุณครูไว้แล้วเพราะว่าคุณครูว่างมื้อนี้กับวันพฤหัส
อืม
วันศุกร์จนเพิ่นบ่ว่างคุณครู ก็เลยได้เว้ากัน
พอกินบ่พอกินบ่จ้า เออแซ่บอยู่เนาะ โอ้ยคุณครูติประเดชคุณครูติด แซ่บอยู่แซ่บอยู่เพิ่นว่า อืมแซ่บหลายแซ่บหลายบ่แซ่บต้องว่าแซ่บบ่
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs>
ผู้เก่งแซ่บบ่ผู้เก่ง
แซ่บอยู่แซ่บอยู่เพิ่นนะอืม ผู้เฒ่าบ่ค่อยหลายเนาะคุณลุงเนาะ กินได้บ่คุณลุงเผ็ดบ่ คะบ่เผ็ดปานใดเด้อเนาะแซ่บบ่คุณลุง
ตัวนี้กะเพรา
เออ
เอ้ยข้าวผัดจังบ่เผ็ดเนี่ย
อืมข้าวผัดก็มีเด้อคุณลุงเด้อ
ตัวนี้ได้ข้าวผัด
โอ้ยคุณลุงฉีดยาแล้วบ่
รอบบ่ายครับ
ยังโอ้รอบบ่ายบ่ค่ะสมพ่อเนาะ อืม ร้านที่เขาอยู่ฮอลแลนด์คุณลุงเขาเฮ็ดมาทั่วเที่ยวเฮ็ดตลอด เออ อืม ขนาดคุณลุงยังมาฉีดเนาะ ของหยังคุณลุงของแอตตาบ่ หรือของซีโนแวคเนาะ
โอ้
บ่ฮู้แล้วเนาะ
เพิ่งวัดความดัน
อืมขนาดกินเพิ่นก็มีอยู่พุ่นละเนาะ
ครับ
ปกติผมนึกว่าเอาน้ำกินมานำละ อืม เชิญแสบเชิญแสบคุณลุง เออ เออจ้า
อยู่บนเนี่ย
รวยๆนะเธอเด้อ เมียบักคมหูจะบักคมบ่
เด้อมาดามเอ้ยแอมเอ้ย นี่ เมื่อยได้เฮ็ดกับข้าวมาดามเพิ่นก็เลี้ยงตอบแทน กินหมูกระทะ นี่
นี่ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับป้าแอมด้วย
อามี่ขอบคุณครับ
อามี่ขอบคุณครับป้าแอมหน่อยลูก
ขอบคุณครับป้าแอมสำหรับเนื้อย่างขอบคุณครับหนน
ครับมาน้องโอมน้องอาร์ตครับขอบคุณครับพี่ลูก เด็กๆเนาะ กิน เนื้อย่างวันนี้ มาดามเลี้ยงป้าแอมเลี้ยง จากพ่อเสือเลี้ยงก็ป้าแอมป้าแอมเลี้ยงก็เดี๋ยวก็ ป้าจีด <laughs>
กินได้สามโต๊ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ ได้กินแทนเขา
มันไปนั่งเฝ้ารถเขาอยู่